น้องจอยเมียหลวงที่สร้างวีรกรรมบุกงานแต่งผัวตำรวจกับสาวคนใหม่ที่ชัยนาทจนเป็นข่าวโด่งดัง ทำหน้าใหม่สวยเฉียบแต่ยังต้องไปเก็บเหนียงและอื่นๆอีกจึงจะเสร็จสมบูรณ์แม่คุณจอยบอกลูกดูดีและมีความสุขมากขึ้น ส่วนเรื่องอื่นๆที่ขื่นขมขอให้เป็นอดีตไป จากกรณีนางนิพาพันธ์หมู่แก้ว หรือน้องจอยอายุ สามสิบสาม ปี ถือทะเบียนสมรสเข้าไปบุกงานแต่งของบ่าวสาวคู่หนึ่ง โดยระบุว่าฝ่ายชายคือหมู่เปา ตำรวจภูธร สังกัดสภ.เมืองชัยนาท สามีของเธอที่จดทะเบียนสมรสกันอยู่กินกันมา สิบหก ปี แต่แอบมาแต่งงานกับสาวอื่น จนเกิดภาพที่มีการโต้เถียงกับฝ่ายชายที่เธอระบุว่าเป็นสามีและสุดท้ายไล่เธอออกจากงานแต่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและต่อมาหมู่เปาได้ถูกผู้บังคับบัญชาสั่งขัง สามสิบ วันกลายเป็นข่าวดังติดต่อกันหลายวัน นางสายันแม่ของคุณจอยเล่าว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องจอยดีขึ้น สบายใจขึ้นไม่เครียดสุขภาพดี ส่วนตัวอยากให้เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว อยากให้มีความสุข เพราะเมื่อก่อนดูหน้าเหมือนคนอมทุกข์อยู่ตลอด ส่วนเรื่องศัลยกรรมตอนแรกไม่เห็นด้วย เพราะกลัวลูกเจ็บ แต่คนอื่นๆมาบอกว่าให้ลองดูจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ก็เลยอนุญาต ซึ่งเมื่อก่อนนี้ลูกเคยมาขอเงินไปทำจมูก แต่บอกว่าไปรอแม่ถูกหวยก่อนแล้วจะพาไปทำ หลังจากทำแล้วตอนแรกจำไม่ได้เลย เหมือนคุยกับคนแปลกหน้า เหมือนไม่ใช่ลูกเรา เพราะดูดีสวยขึ้นจากเมื่อก่อนหน้ามือเป็นหลังมือดูดีขึ้นเยอะ ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าคุณจอยสวยขึ้นมากๆ หลังจากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแจ้งให้ทุกท่านที่ติดตามเรื่องของจอยทราบนะคะ พรุ่งนี้จอยจะไปศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยนาท เวลา เก้าโมง เพราะต้องไปขึ้นศาลที่ฟ้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาทค่ะ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น หวังว่าเธอจะมา ขอบคุณค่ะ ทีมเมียหลวง